ค่ายจักรพงษ์ค่ายทหารแบบตะวันตกแห่งแรกของกองทัพบก มณฑลปราจีนบุรี เดิมมีหน่วยทหารอยู่เพียงหน่วยเดียวคือ กรมทหารราบที่ 22 ตั้งอยู่ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำปราจีนบุรี บริเวณศาลากลางจังหวัด และโรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุงในปัจจุบัน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2451 กรมทหารราบที่ 22 ได้แปรสภาพเป็นกรมทหารราบที่ 19 โดยขึ้นการบังคับบัญชากับกองพลที่ 9 ตั้งอยู่ในเมืองฉะเชิงเทราซึ่งอยู่ในเขตของมณฑลปราจีนบุรีในขณะนั้น ปีพุทธศักราช 2453 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อกรมยุทธนาธิการเป็นกระทรวงกลาโหม ต่อมาในปีพุทธศักราช 2454 โปรดเกล้าให้จัดรวมกองพลต่างๆ เป็น 3 กองทัพ และ 1 กองพลอิสระ ซึ่งจัดกองพลที่ 9 ขึ้นการบังคับบัญชากับกองทัพที่ 3 ตั้งกรมบัญชาการที่กรุงเทพมหานคร จนเมื่อปีพุทธศักราช 2460 จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ขณะทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารบก ได้เสด็จตรวจกิจการทหารที่เมืองปราจีนบุรี ทรงพิจารณาเห็นว่าพื้นที่ดงพระราม ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าทึบ มีชัยภูมิเหมาะสม จึงได้ทรงกำหนดเป็นพื้นที่ก่อตั้งค่ายทหารขึ้น โดยในปีพุทธศักราช 2461 พระองค์ทรงเสด็จมาณตำบลดงพระราม เพื่อประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อตั้งค่ายทหาร การก่อตั้งค่ายทหารณตำบลดงพระราม เมืองปราจีนบุรีในขณะนั้น เจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้ถวายที่ดินในพื้นที่ดังกล่าว เป็นเนื้อที่ 38,194 ตารางเมตร เพื่อใช้ทางราชการในกรมทหารราบที่ 19 อีกทั้งราษฎรในพื้นที่รวม 50 ราย มีความยินดีขอยกที่ดินในตำบลดงพระราม รวมเนื้อที่ 230,917 ตารางเมตรเศษสำหรับใช้ราชการทหารบกสืบไป ครั้นถึงปีพุทธศักราช 2462 ได้โปรดเกล้าให้กรมทหารราบที่ 9 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 9 และทหารยานพาหนะเข้าพักอาศัยเป็นหน่วยแรก ส่วนกรมทหารราบที่ 19 ได้ยุบรวมกับกรมทหารราบที่ 9 แล้วแปรสภาพเป็นกรมทหารราบที่ 10 เมื่อหน่วยต่างๆ ได้เข้าพักอาศัยเรียบร้อยแล้ว พระองค์ได้ทรงประกอบพิธีสถาปนาค่ายทหาร อันเป็นค่ายทหารแบบตะวันตกแห่งแรกของกองทัพบกในวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2462 และทรงประทานนามของค่ายว่า ค่ายจักรพงษ์พร้อมทั้งประทานเครื่องหมายรูปกระบอง ขัดในกรงจักรอันเป็นเครื่องหมายประจำพระองค์ของจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถสมเด็จพระอนุชาธิราช ในรัชกาลที่ 6 อดีตเสนาธิการทหารบก และผู้รั้งตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงกลาโหม ภายใต้จักรมีคำว่าค่ายจักรพงษ์ซึ่งเป็นชื่อค่ายที่พระองค์ทรงประทานให้แก่ค่ายทหารนี้ โดยมีพระดำรัสในการเปิดค่ายจักรพงษ์ว่าข้าพเจ้ามีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติยศอันใหญ่ในการที่ได้รับเชิญมาเปิดค่ายฝึกหัดสั่งสอนทหารที่ตำบลนี้ พอมาเห็นก็มีความรู้สึกได้ทันทีว่าภูมิที่ตำบลนี้ดี เหมาะแก่ทหารฝึกหัด หวังว่าการที่ฝึกหัดในกองพลนี้ ต่อไปในภายภาคหน้าจะได้ผลดียิ่งขึ้น ขอขอบใจนายพันเอกพระยาพิชัยรณรงค์สงครามตลอดตามลำดับชั้นลงไปจนถึงพลทหารทุกคน และในที่สุดขออวยพรให้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากโรคทั้งปวง นึกอะไรในทางที่ชอบธรรม ขอให้ได้สมความปรารถนาจงทั่วกัน ปีพุทธศักราช 2470 ได้ย้ายกองบัญชาการกองพลที่ 9 และกองบัญชาการฝ่ายตะวันออกเฉียงใต้ จากที่ตั้งจังหวัดฉะเชิงเทรามาอยู่ที่ค่ายจักรพงษ์ปีพุทธศักราช 2471 มีการปรับปรุงรูปโครงกองทัพขึ้นใหม่ โดยยุบเหลือเพียงกองทัพที่ 1 และกองทัพที่ 2 เปลี่ยนชื่อกองพลที่ 9 เป็นกองพลที่ 2 ขึ้นตรงต่อกองทัพที่ 1 เปลี่ยนชื่อกองบัญชาการฝ่ายตะวันออกเฉียงใต้ เป็นกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 2 มีเขตรับผิดชอบตลอดพื้นที่ปราจีนบุรี นครนายก และฉะเชิงเทราเมื่อเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยในปีพุทธศักราช 2475 กองทัพที่ 1 ได้ถูกยุบลง จึงทำให้กองพลที่ 2 ซึ่งเป็นหน่วยขึ้นตรงของกองทัพที่ 1 ต้องยุบตัวลงเช่นกัน คงเหลือไว้แต่หน่วยทหารรักษาพื้นที่ในบางส่วนที่มีความจำเป็น 3 กองพัน คือกองพันทหารราบที่ 10 กองพันทหารราบที่ 11 และกองพันทหารราบที่ 12 ขึ้นตรงต่อกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 2 ปีพุทธศักราช 2490 ทางราชการได้ยุบมณฑลทหารบกที่ 2 เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจของบ้านเมือง และได้จัดตั้งขึ้นอีกครั้งในปีพุทธศักราช 2493 โดยให้มณฑลทหารบกที่ 2 และกองพลที่ 2 มาขึ้นกับกองทัพภาคที่ 1 พุทธศักราช 2494 ทางราชการได้ขยายเขตรับผิดชอบของมณฑลทหารบกที่ 2 ออกไปถึงชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จนถึงปีพุทธศักราช 2495 จึงลดเขตพื้นที่รับผิดชอบเหลือเพียงปราจีนบุรี นครนายก และฉะเชิงเทราดังเดิม ปีพุทธศักราช 2499 มีการปรับปรุงอัตรากำลังและการจัดใหม่ตามโครงการช่วยเหลือทางทหารของสหรัฐอเมริกา กองพลที่ 2 จึงได้แปรสภาพยุบอัตราระดับกองพลลง เป็นกรมผสมที่ 2 ขึ้นการบังคับบัญชากับมณฑลทหารบกที่ 2 ปีพุทธศักราช 2517 กองพลที่ 2 ได้รับการจัดตั้งขึ้นใหม่อีกครั้ง ตั้งอยู่ณค่ายพรหมโยธีจนถึงปัจจุบัน และมีการส่งมอบการบังคับบัญชากรมผสมที่ 2 ให้กับกองพลที่ 2 โดยจัดพิธีมอบการบังคับบัญชาณสนามบินมณฑลทหารบกที่ 2 ค่ายจักรพงษ์และได้ปฏิบัติงานร่วมกับมณฑลทหารบกที่ 2 ตลอดมา ต่อมาเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2533 มณฑลทหารบกที่ 2 ได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นมณฑลทหารบกที่ 12 ตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ 129/33 ลงวันที่ 14 สิงหาคม 2533 ปัจจุบันมีหน่วยขึ้นตรงได้แก่ โรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์ ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 12 และกองพันทหารสารวัตรที่ 12 นอกจากประวัติการก่อตั้งค่ายจักรพงษ์อันยาวนานนี้ ยังมีเหตุการณ์สำคัญที่ควรบันทึกไว้คือ เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2480 คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ มีพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภา นายพลเอกเจ้าพระยาพิเชยนโยธิน พร้อมด้วยพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์พระโอรสพระองค์เดียวของจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถและพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพีรพงศ์ภานุเดช เสด็จมาค่ายจักรพงษ์เนื่องในงานทหารกระทำพิธีสาบานธงและเปิดสโมสรทหารณมณฑลทหารบกที่ 2 ค่ายจักรพงษ์พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์ยังได้กล่าวถึงการเสด็จมาค่ายจักรพงษ์ในครั้งนี้ ไว้ในหนังสือเกิดวังปารุษว่าในระหว่างที่ข้าพเจ้าอยู่กรุงเทพที่ปราจีนบุรีมีการเปิดตึกต่างๆของจังหวัด และมีการเปิดสโมสรสถานที่ค่ายจักรพงษ์ของกองทัพบก อันบังเอิญมีชื่อว่าค่ายจักรพงษ์เพื่อเป็นที่ระลึกถึงพ่อของข้าพเจ้าผู้เป็นเสนาธิการทหารบกในเมื่อค่ายนั้นสร้างขึ้นเป็นครั้งแรกขุนจำนงผู้เดินทางมากรุงเทพพร้อมกับข้าพเจ้าจากปากใต้ ผู้เคยเป็นเพื่อนนักเรียนนายร้อยมาด้วยกันกับข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าไปในงานนั้นให้ได้ข้าพเจ้าและพีระก็ยินดีรับเชิญเราจึงเดินทางโดยรถไฟไปถึงปราจีนบุรี พร้อมด้วยพระองค์อาทิตย์และเจ้าพระยาพิเชยนในการตกแต่งตึกรามต่างๆที่ปราจีนบุรีนั้นเพิ่มเติมจากเครื่องหมายคณะผู้สำเร็จราชการขุนจำนงยังได้มีติดดาราทองเพื่อเป็นเกียรติยศแก่พีระและตราจักรกระบองสำหรับข้าพเจ้าอีกด้วยในพิธีวันนี้มีการสาบานธงทหารใหม่ข้าพเจ้าอดดีใจไม่ได้ที่ได้เห็นครูวิชาทหารเก่าของข้าพเจ้าครั้งอยู่โรงเรียนนายร้อยคือหม่อมหลวงจวงเสนีวงศ์เป็นผู้บังคับการทหารในการสาบานธงในวันนั้นในตอนค่ำมีการเลี้ยงอาหารโดยจัดเต็นท์ขึ้นข้าพเจ้ารู้สึกปลาบปลื้มและซาบซึ้งยิ่งในคืนวันนั้นเมื่อผู้บัญชาการกองพลทหารได้กล่าวชมเชยถึงพ่อในเมื่อเขาแสดงสุนทรพจน์ภายหลังการกินอาหาร